สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง JoyPunn Channel ค่ะ กับช่วงน้องปุณสายวิทย์ค่ะ วันนี้เราทำอะไรลูกปุณ
ไข่ลอยได้
วันนี้เราจะมาทดลองไข่ลอยได้กัน เรามีอุปกรณ์ของเราค่ะ มีน้ำ2แก้วค่ะ อุปกรณ์เราอาจจะแบบว่าบ้านๆหน่อยนะคะ หาได้ <laughs> มีน้ำ2แก้วนะคะ น้ำเปล่า2แก้ว ไข่2ฟองค่ะ แล้วก็มีเกลือจ้า
ลูกพูดเองเกลือ
น้องปุณเกลือ
ค่ะ
เอานี่เกลือ แล้วเดี๋ยวอันดับแรกนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่เกลือลงในแก้วใบนี้ อีกแก้วหนึ่งเราจะไม่ใส่เกลือเป็นน้ำเปล่านะคะน้องปุณ เข้ามานี่
โออาโอ
นั่งให้เรียบร้อยอย่ากระแทกโต๊ะครับ เดี๋ยวของตกหมด โอเค ใส่ไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
สี่
4
เป็น
5ค่ะ 5แล้วก็คนครับลูก
อีกช้อนโอเค
นี่คือแก้วที่มีเกลือนะคะ ในแก้วนี้คือแก้วที่เป็นน้ำเปล่า
ไม่เห็น
โอเคเดี๋ยวช่วงที่เรารอให้เกลือละลาย เรามาลองเอาไข่ใส่ในแก้วที่เป็นน้ำเปล่าดูค่ะว่าไข่จะเป็นยังไง ว้าว ในนี้ไข่จมนะคะ เห็นไหมคะ ในนี้ไข่จะจมค่ะ ไข่มันจะจมนะคะ เห็นไหมคะ
เดี๋ยวเกิด
ทำไมรู้ไหมครับลูกว่าทำไมถึงไข่จม
เป็นเพราะไข่
ไข่ยังไงเอ่ย ไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ
น้ำ
ทำให้ไข่มันจม เพราะน้ำมีความหนาแน่นน้อย ไข่มีความหนาแน่นมาก มันหนัก มันก็เลยจมนะคะ ส่วนมาดูแก้วที่มีเกลือ เดี๋ยวนะคะ คนเข้าก่อน
ข้อนี้
เอาปุนคนให้เกลือละลายก่อนครับ
ยังเลย
คนให้ลึกๆเลยลูก คนก่อน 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 คนก่อน
มั่ว ต้องทำเอง
ได้ยัง
ทำไมน้ำร้อนอ่ะ
น้ำอุ่นๆเพราะเกลือจะได้ละลายไวๆไงลูก ใกล้แล้วเราลองกัน มาดูกัน อันนี้แก้วที่มีเกลือ เดี๋ยวจะให้น้องปุณลองเอาไข่ใส่ดูนะคะ นั่งลงครับมองไม่เห็น
เดี๋ยวเขาดู
โอเคเอาใส่ได้เลย
เกลือ
ลองให้เขาไข่ใส่ตู้ ว้าว ทุกคนเห็นไหม ในน้ำเกลือไข่จะลอยได้ แต่พอจะเป็นน้ำเปล่าไข่จมค่ะ มีการเปรียบเทียบนะคะ ทุกคนมองเห็นนะคะ เป็นไงลูก
ทำเพราะ
เป็นเพราะอะไร เพราะอะไรครับ
เกลือ
เป็นเพราะเกลือว่า เกลือเป็นยังไง
ชมไม่ได้
<laughs> เกลือมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ค่ะ เหมือนในน้ำทะเลนะคะ ในน้ำทะเลเราจะว่ายน้ำได้ง่ายมาก เพราะในน้ำทะเลมีความหนาแน่นสูง ตัวเราจะเบาขึ้น แต่ถ้าเราว่ายน้ำในน้ำคลอง ตัวเราจะหนัก เพราะน้ำคลองมีความหนาแน่นน้อย เราจะมีความหนาแน่นมากกว่า แต่ถ้าน้ำทะเลเราจะตัวเบามากอยู่ในน้ำทะเลเราจะไม่เหนื่อยว่ายน้ำจะไม่เหนื่อยก็เหมือนไข่เหมือนกันค่ะเห็นไหมลูกไข่เหมือนกันน้ำเกลือความหนาแน่นมากกว่าทำให้ไข่ไม่จมแต่ส่วนในน้ำเปล่าน้ำเปล่ามีความหนาแน่นน้อยไข่ก็เลยจมไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำเปล่าก็เลยจมครับนะครับส่วนในน้ำเกลือน้ำเกลือมีความหนาแน่นมากไข่เลยลอยได้ว้าววิทยาศาสตร์รอบนี้ของปุณสายวิทย์สำเร็จด้วยดี
ไข่ลอยได้
เย้สุดไข่ก็ลอยได้ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน
คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ